เฮ้ยทางขวาก็ไม่มีใคร ทางซ้ายก็ไม่มีใครเนี่ยโอ้โหทุกคนวันนี้นะเป็นวันที่ทุกคนในบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลยนอกจากผม โฟกัสก็ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่นะทุกคนไม่รู้นะไปเที่ยวไหนกันนะฮะเห็นว่าไปให้อาหารหาอาหารปลาฉลามมั้ง ให้ตายเถอะนี่เราแค่ตื่นสายแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยตื่นมาไม่เจอใครเนี่ย แถมแม่นะไม่ได้ให้ตังค์เราไว้ด้วยและเราเนี่ยนะก็ไม่มีฝีมือในการเอาตัวรอดในการทำอาหารอีกไม่ใช่หรอกแม่ไม่อยู่ไม่มีใครทำอาหารไงโอ้ยจะทำยังไงเนี่ยทุกคนทำอาหารก็ไม่เป็นแล้วจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ยมีอาหารกับน้ำเนี่ยโอเคแล้วเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวลองไปหาก่อนนะว่าเราเนี่ยมีของกินอะไรบ้างในบ้าน เฮ้ยหาก่อน โอ้โหทุกคนนี่ห้องครัวเนี่ย แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้ทำอาหารมาให้เลยเนี่ยโอ้โหแย่แล้วทำไงดีเนี่ย สงสัยนะผมคงต้องเปิดตู้หาของกินก่อนเผื่อมีอะไร ให้กินแล้วนะ ตู้นี้อ่ะ โหมีแต่แก้วมีแต่หม้อมีแต่ถ้วยมีแต่กะละมังมีแต่สกอตไบรท์มีแต่อะไรไม่รู้อะทุกคน ลองดูตู้นี้ดู เฮ้ยทุกคนเราเจอของกินแล้ว นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอ้โห อย่างนี้นะ แล้วก็กินแล้วก็อิ่มแน่ๆเลยตอนเช้าเนี่ยผมเพิ่งตื่นมานะหิวมากๆทุกคนตอนนี้ไม่ได้กินอะไรเลยนะ งั้นเรากินเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้ว เราจะกินยังไงครบ3 มื้อทุกคนแล้วได้ข่าวว่าพ่อกับแม่นะไปเที่ยวกันหลายวันด้วยนะโฟกัสก็ไปเนี่ยไปเที่ยวหลายวันเหลือเกินเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดเรากินปุ๊บ วันต่อไปก็ไม่มีอะไรให้กินจบแล้ว ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ทุกคน หลังจากที่ผมทำคลิปมาหลายปีทุกคนก็ได้รู้ว่าผมคือนักวิทยาศาสตร์ผม จะผลิตตู้ตู้หนึ่งมาที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถกินหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ยาวนานหลาย7 วัน หลาย7 วันประมาณ1 สัปดาห์เรามาดูกันนะว่าผมจะทำยังไง เฮ้ยผมคิดออกแล้ว ผมคิดว่าผมจะทำตู้ขยายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไงล่ะทุกคน <laughs> ขำได้พอมากเลยโทษทีไปทุกคนเดี๋ยวผมจะไปผลิตไอ้เจ้าเครื่องนั้นให้ดูแล้วทุกคนคิดว่าผมทำได้ไหมคอมเมนต์มา ผมเข้าปากแล้วทุกคนอยากให้ผมไว้ผมอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ทั้งคลิปเลยนะทุกคนนี่ แต่ผมว่าอย่าดีกว่านะครับถอดดีกว่านะ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้เหงื่อออก ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะผมจะสามารถทำเครื่องขยายเจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ได้หรือเปล่าและผมก็จะเดินออกฉากอย่างเท่ๆยังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้นี่ตามขนาดที่ต้องการหรือเปล่า โอ้ยพอดีเป๊ะเลย ตรงนี้ยังไข่ไม่แน่นเนี่ย อ่ะเข้าไปก่อน โอ้ย โอ้ยโทษทีคนดูเจ็บหรือเปล่าแต่ผมเจ็บมากเลยไม่เจ็บ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างตู้กดมาม่าอัตโนมัติแล้วแต่ความจริงแล้วเป็นนี้เป็นตู้เวอร์ชันทดลองนะครับทุกคนนี่เรายังไม่เติม skin ให้กับตู้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราดูกันนะว่าเราจะสามารถขยายใหญ่มาม่าเราได้หรือเปล่าแป๊บนึง นี่มันจะสามารถขยายเจ้านี่ได้หรือเปล่านะแล้วผมต้องรอดจากการหิวโหย ครับไปทุกคนเข้ามาใกล้ครับผมเดี๋ยวเรานะ เราจะเอามาม่าเนี่ยใส่ไว้ในตู้นี้ข้างในนี่ โอเคจากนั้นนะทุกคนเราเนี่ยจะปิดตู้ไป แล้วก็รอให้เครื่องเนี่ยมันประมวลผลนะครับพอมันประมวลผลปุ๊บเราก็จะได้มาม่าที่มันมีขนาดใหญ่นะผมต้องกดก่อนสวิตช์อยู่ข้างหลัง ไปกดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ผมไม่ได้เขย่าตู้นะทุกคนดูผมไม่ได้เขย่า ไม่ได้เขย่าเลยเนี่ยดูดิเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วทุกคน โอ้ยคนดูอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหน ทุกคนส่งเสียงหน่อย เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะผมว่าเครื่องเนี่ยทำงานสำเร็จแล้วนะแต่เราลองดูนะว่ามาม่าเราเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ดูพร้อมกันทุกคนตื่นเต้นไหม3 2 1ไป เท่าเดิมเลย อะไรเนี่ย ที่เราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยทุกคนผมว่านะผมต้องซ่อมอีกสักรอบนึงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้กำลังใจผมในการกดไลค์หนึ่งที ซ่อมก่อน ตรงนี้ควันเยอะมากเลยทุกคนปิดจมูกปิดจมูกกันปิดจมูกไว้ โอเค คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะลองกดจะโต้นี่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนมา ผมว่านะตอนนี้ทุกอย่างเป็นปกติแล้วนะเพราะว่าที่ผมเข้าไปเนี่ยไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่นะทุกคนมาเราจะมาทำการเฮ้ยมือเปื้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรอย่างน้อยหน้าก็ไม่เปื้อนนะทุกคนเดี๋ยวเรานะจะใส่เจ้ามาหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ใส่เข้าไปอีกรอบนึง นี่ เด็กคนไหนที่ปิดจมูกอยู่เปิดจมูกได้แล้วนะตอนนี้ <laughs> ลืมบอกให้เปิดมาเราจะลองอีกสักรอบนะทุกคนไป กดตู้ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรของเมื่อกี้ทุกคน โอ้ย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 มันหมุนด้วยมันหมุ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 นมันหมุนทุกคนโอ้ยหมุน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  โอ้ยมันนอนด้วยมันนอนมันนอนเฮ้ย อันเล็กเหมือนเดิมเนี่ยเลยนะทุกคนไป เราดูกันดีกว่านะว่ามันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าไป one two three four five six seven eight 10 เปิดเปิดเปิด ว้ายทุกคน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราโอ้ย ออกมาขนาดอย่างใหญ่เลยนะดูดิโอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ยถ้าเกิดมันใหญ่ขนาดนี้นะ ผมยังกินได้เป็นเดือนเลยนะทุกคน โอ้เส้นน่าจะใหญ่ตามด้วยแล้วก็มีขนาดที่เยอะขึ้นอ่ะไม่รู้เส้นใหญ่ตามหรือเปล่าเส้นอาจจะเล็กแต่ว่ามีขนาดเพิ่มขึ้นเฮ้ยอย่างแจ๋วทุกคนไป เดี๋ยวเรานะ จะไปต้มมาม่ากินก่อนเพื่อเราจะได้รับประทานมื้อเช้าอย่างมีความสุข เฮ้ย เฮ้ยสงสัยคงได้เวลาแล้วมั้งทุกคนนี่ปกตินะเราต้องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมเราต้องรอ3 นาทีนี่ฟิล์มรอเป็น20 นาทีเลยทุกคนโอ้ยรอนานมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าตอนแรกผมคิดว่าเส้นมันจะใหญ่ด้วยนะแต่ไม่ใช่ทุกคนเส้นเนี่ยเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นมาประมาณนิดนึงอ่ะสงสัยผิดพลาดมั้งผมต้องมาแก้ ตู้แล้วหน่อยนะแก้สมการให้เส้นมันใหญ่ขึ้นตามด้วยแต่ดูดิมันมีความ อวบอิ่มมากกว่าปกติไม่ได้อืดนะทุกคนถ้าอืดนี่น่าจะใหญ่กว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามากินเลยดีกว่าไปครับอุ้ยกลิ่นหอม อร่อย ตรงนี้ <coughs> แล้วสมมุตินะ สมมติเราอิ่มแล้วเราปิดฝาแล้วเราก็ ค่อยเอาไปอุ่นใหม่นี่ สบายเลยทีนี้ เราน่าจะแบ่งมาไว้ก่อนไม่ทันแล้วไปทุกคนกินต่อเลยนี่คือข้าวมื้อแรกของวันนี้นะผมเกินก่อน ที่กินหลับตาเพราะว่ากลัวตอนสูดปุ๊บความอร่อยมันเข้าตาไงมันจะแสบ โอเคผมไปหาน้ำก่อน เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอยากให้เรา มาขยายอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับทุกคนเอาน้ำก่อน หาอะไรแบบซ่าๆเย็นชื่นใจดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน